Toyota INNOVA Zenix เปิดตัวพร้อมความหรูหราที่เพิ่มขึ้น แถมยังยกระดับเครื่องยนต์ ให้ได้มาตรฐานไอเสียยูโร หก ทำให้รถรุ่นนี้ไม่เพียงดูดีแต่ยังใส่ใจสิ่งแวดล้อมมากขึ้นด้วย Toyota INNOVA Zenix หรือ INNOVA Generation ที่ สาม เปิดตัวในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในประวัติศาสตร์ของตระกูล INNOVA เพราะครั้งนี้ Toyota หันมาใช้โครงสร้างแบบโมโนคอกซึ่งต่างจากรุ่นก่อนหน้า ซึ่งพัฒนาตัวถังครอบบนแชสซีจากรถปิกอัพนั่นคือเจเนอเรชันแรกที่เปิดตัวเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด โดย INNOVA ในเจนแรกนั้นเป็นส่วนหนึ่งของโครงการ ไอ เอ็ม วี Innovative International Multipurpose Vehicle ที่ Toyota ออกแบบแชสซีเดียวกันสำหรับรถสามประเภทได้แก่ปิกอัพ เอ็ม พี วี และ พี พี วี ซึ่งคลุมไว้ด้วยแชสซีฐานเดียวกัน ต่อเนื่องมาจนถึงเจน สอง ที่ยังคงแนวทางเดิม แต่พอถึงเจน สาม กลับมาด้วยการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ด้วยการเป็นโครงสร้างโมโนคอกและย้ายฐานการผลิตมาอยู่ที่อินโดนีเซียแทน ที่จะผลิตในไทยเหมือนรุ่นก่อนหน้า ในช่วงเปิดตัว INNOVA Zenix มีให้เลือก สอง รุ่นหลักคือ สองจุดศูนย์ เอช อี วี Smart ในราคา หนึ่งล้านสามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท และ สองจุดศูนย์ เอช อี วี Premium ในราคา หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท แม้การตลาดของ INNOVA จะดูเงียบเหงาบ้างแต่สำหรับคนที่ได้ลองขับและใช้งานจริงต่างชื่นชม ทั้งสมรรถนะการขับขี่ และความสะดวกสบายที่มาพร้อมตัวรถที่มีทั้งรุ่น หก ที่นั่งและ เจ็ด ที่นั่ง โดยล่าสุด Toyota ได้เติมความสดใหม่ ด้วยการอัปเกรดลุคให้พรีเมียมขึ้น พร้อมเพิ่มฟีเจอร์ และอุปกรณ์ไฮเทคหลายอย่างใน สอง รุ่นย่อยนี้ยังคงราคาเดิมไว้ด้วย สำหรับรุ่น เอช อี วี Smart ที่ราคา หนึ่งล้านสามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ได้มีการปรับแต่งและเพิ่มอุปกรณ์สำคัญเช่น เครื่องยนต์เป็นมาตรฐานไอเสียยูโร หก ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้น ชุดตกแต่งใหม่ ทั้งหน้าข้างและหลังรวมถึงปลายท่อสเตนเลสที่ดูทันสมัย อุปกรณ์ชาร์จมือถือแบบไร้สายช่วยเพิ่มความสะดวกสบายในชีวิตประจำวัน กล้องวิดีโอบันทึกหน้ารถและหลังรถเพื่อความปลอดภัย และเก็บหลักฐานเวลาขับขี่ ขณะที่ฟีเจอร์เด่นอื่น ๆ ที่มีอยู่แล้วได้แก่ ล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วที่ออกแบบโดดเด่น ไฟหน้าและไฟท้ายแบบเลดประหยัดพลังงาน และให้ความสว่างสูง เบาะหนังสังเคราะห์สีดำที่ไม่เพียงสวย แต่ยังทนทาน หน้าจอแสดงผลข้อมูลผู้ขับขี่แบบ สี่ ที เอฟ ที่ขนาด เจ็ด นิ้ว เบาะคนขับที่สามารถปรับไฟฟ้าได้ถึง แปด ทิศทาง เบาะแถว สอง แบบ Captain Seat พร้อมโต๊ะพับได้เพื่อความสะดวกในการใช้งาน เบรกมือไฟฟ้า อี พี บี พร้อมระบบหน่วงอัตโนมัติ เอ เอช บี ช่วยลดอุบัติเหตุ ประตูท้ายเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าพร้อมฟังก์ชัน Quick Activate ที่สะดวกเวลาที่มือยุ่ง หน้าจอสัมผัสขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay ไร้สาย และ Android Auto และระบบความปลอดภัยครบครันเช่น การเชื่อมต่อระบบ T-Connect ถุงลมนิรภัย หก จุดรอบคัน กล้องมองหลังพร้อมสัญญาณเตือนระยะ แปด จุด ระบบเตือนจุดบอดและช่วยเตือนขณะถอยรถ Toyota Safety Sense ซึ่งรวมฟีเจอร์ขั้นสูงหลายอย่างเช่น ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบ Dynamic Radar Cruise Control ทั้งความเร็วต่ำและสูง ระบบลดความเร็วเมื่อเข้าโค้ง ระบบป้องกันก่อนการชน พี ซี เอส ระบบเตือนออกนอกเลน พร้อมหน่วงกลับ และระบบปรับไฟสูงอัตโนมัติ ในขณะที่รุ่น เอช อี วี Premium ราคา หนึ่งล้านสี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท นอกจากจะมีอุปกรณ์และความสามารถเช่นเดียวกับรุ่น Smart แล้ว ยังมาพร้อมความหรูหราที่เหนือชั้นเช่น หลังคาสั่น